ที่กรุงเทพนี่มีโรงพยาบาลหนึ่งนะ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี อยู่แถวคันนายาว เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะ ผู้ป่วยเยอะ ผู้ป่วยเนี่ย ถ้าไปที่โรงพยาบาลนี้เนี่ย มักจะเจอคนกลุ่มหนึ่งนะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ไม่ใช่พยาบาล ไม่ใช่หมอ แต่เป็นจิตอาสา มาจากหลายที่นะ เข้ามาเป็นจิตอาสา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและญาติ เพราะผู้ป่วยและญาติจำนวนมากเนี่ย มาโรงพยาบาลแล้วก็ งง ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะ ไป ใช้บริการอย่างไร จะเริ่มต้นที่ไหน จะไปรับยาที่ไหน จะไปตรวจที่ไหนก็มีจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกให้ มีจิตอาสาคนหนึ่งนะ ชื่อแอน ก็เรียกว่าอยู่ในวัยกลางคนแล้ว เรื่องราวเธอน่าสนใจนะ เพราะว่าเธอเนี่ยทำมาสองปีแล้ว แล้วก็ ไม่มีแนวโน้มว่าจะ หยุดทำนะ ทั้งที่ทำแล้วก็ ไม่ได้มี รายได้อะไร มีแต่รายจ่ายด้วยซ้ำ ค่าเดินทางเป็นต้น แต่เธอก็ทำงานอย่างแข็งขัน กระตือรือร้นแล้วมีความสุขด้วย แต่ก่อนหน้านี้เธอไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ตอนที่ เธอตัดสินใจมาเป็นจิตอาสาเนี่ยก็เพราะว่า ลูกสาวแนะนำ ที่ลูกสาวแนะนำก็เพราะเห็นแม่เนี่ย ถูก ให้ออกจากงาน แล้ว ต่อไปต่อมาเนี่ย ก็เสียมารดาไป ออกจากงานแล้วก็ต้องเสียแม่นี่ก็ทำให้หลายคนเนี่ย ทำใจได้ยากนะ ก็เลยหงอยเหงาเศร้าส้อย เคว้งคว้าง ลูกสาวเนี่ยบังเอิญเนี่ยได้เคยไปเป็นจิตอาสา อำนวยความสะดวกที่โรงพยาบาลราชวิถี ที่ไปทำก็เพราะว่าต้องการ มีประวัตินะเขาเรียกเป็นเป็น portfolio จะได้ เป็นเงื่อนไขในการ เข้าเรียนในคณะที่ต้องการ เดี๋ยวนี้มีวัยรุ่น นะไปเป็นจิตอาสาเพื่อทำ portfolio เยอะนะ หลายคนก็มาที่วัดนะไปจิตอาสา จะได้มีบันทึกไว้เป็นประวัติ นำเสนอ เพื่อการ เข้าเรียน ในมหาวิทยาลัย ในคณะที่ต้องการลูกสาวมา เป็นจิตอาสา แล้วก็พบว่าเออเป็นจิตอาสาก็ดีนะ พอเห็นแม่เนี่ยซึมเหงาหงอยส้อยเศร้าก็เลยชวนแม่ ว่าเนี่ยไปเป็นจิตอาสาดีไหม ทีแรกแม่ก็ไปเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลราชวิถีนะ แต่ตอนหลังก็ไป เป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเพราะใกล้บ้าน แอนก็เล่าว่าเนี่ย ก่อนที่จะไปเป็นจิตอาสาเนี่ยเธอ รู้สึกแย่นะ เพราะว่าแค่ ออกจากงานนี้ก็ถือว่ากระทบกับจิตใจเธอมาก เพราะว่า สิ่งที่เคยมีมันหายไปนะเคยมีการมีงาน มีสังคมมีเพื่อนร่วมงาน ซึ่งก็ทำให้เธอมีความสุข แต่พอสิ่งเหล่านี้หายไปเธอก็ไม่มีความสุขแล้ว แต่ปรากฏว่าพอไปทำไปเป็นจิตอาสาอำนวยความสะดวกเนี่ย พบความสุขอย่างใหม่มาแทนที่ เป็นความสุขที่ไม่ต้อง พึ่งพา สิ่งภายนอกเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเธอจะ ไม่มีเพื่อนร่วมงานนะแต่เธอก็ มีจิตอาสาที่เป็นเพื่อนทำงานด้วยกัน ในแง่หนึ่งก็ทดแทนนะสิ่งที่เธอขาดไปเธอมีงาน เพียงแต่เป็นงานที่ไม่ได้ เงินเดือน แล้วก็มีสังคมด้วย แต่ว่าที่สำคัญคือเธอพบว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก สิ่งภายนอกแต่ก่อนเธอมีความสุขจากการ ไปกินดื่มเที่ยวเล่นมีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว พอออกจากงานแล้วแม้เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวจะน้อยลงนะแต่เธอก็มีความสุขจากการที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับ ผู้อื่นไปเป็นจิตอาสา ไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวไม่ได้สนุกสนานก็จริงนะแต่มันมีความสุขภายในเธอเรียกว่าเป็นรอยยิ้มจากภายใน ก็เลยมีชีวิตชีวามากขึ้น ติดใจนะ จิตอาสาเนี่ยปกติเขาให้ทำอย่างน้อยสามเดือน แต่ครบสามเดือนแล้วเธอก็ขอทำต่อนะจนกระทั่ง ตอนนี้ก็สองปีแล้ว และเธอพบว่าการเป็นจิตอาสาเนี่ยนอกจาก ให้ความสุขทดแทนเธอ ให้ความสุขทดแทนแก่เธอ จากเดิมๆที่เคยมีแล้วหายไปเนี่ย เธอยังพบว่า มันเป็นโอกาสได้ฝึกฝนธรรมะด้วยนะนี่เป็นคำของเธอนะฝึกฝนธรรมะหรือฝึกธรรมะ ก็หมายความว่าได้โอกาสปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติธรรม หรือการฝึกฝนตนในตัว เพราะว่า อย่างหนึ่งที่เธอพบคือว่า ได้มีโอกาสฝึกให้มี สติอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับคนที่อยู่ข้างหน้า แต่ก่อนใจลอยคิดโน่นคิดนี่แต่ว่าพอเป็นจิตอาสาเนี่ยเราต้องใส่ใจกับคนที่อยู่ข้างหน้าซึ่งก็คือญาติ หรือผู้ป่วย และได้ฝึกรักษาใจให้ปกตินะ เวลาใครชมใครขอบคุณก็ไม่เหลิง เวลาคนต่อว่าก็ไม่หงุดหงิดนะ เคยเจอผู้ป่วยบางคนนี่วีนใส่เธอ จิตอาสาบางคนก็อาจจะโมโหนะว่าเนี่ย มาว่าฉันได้ไงนะฉันอุตส่าห์มาช่วยเธอนะ พูดอย่างนี้กับฉันได้ไง แต่เธอไม่ได้มีความคิดแบบนี้เธอกลับมองว่าเออ เป็นเรื่องธรรมดา แถมพอเจอแบบนี้เธอก็บอกกับผู้ป่วยว่าขอโทษนะคะ พอผู้ป่วยเนี่ยที่วีนใส่เธอเจอคำพูดแบบนี้ก็ใจเย็นลงนะ และเธอพบว่า เธอหงุดหงิด นะกับ คำต่อว่า ของผู้คน น้อยลง เป็นจิตอาสาเนี่ยก็ต้องเจอ คำพูดแบบนี้บ้างนะ และพอเธอเนี่ย ใจสงบ นิ่งมากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอที่โรงพยาบาลนะ มันยังเกิดขึ้นกับเธอที่บ้านด้วยเธอก็เอาธรรมะที่ใช้เนี่ยนำไปปฏิบัติกับลูกสาว จนถ้าลูกสาวออกปากว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้แม่ไม่บ่นเลยนะ แปลว่าอะไรแปลว่าแม่ใจเย็น นะ แม่ ยอมรับนะความไม่ถูกใจได้ดีขึ้น และเธอพบว่า พอไปเป็นจิตอาสาช่วยผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแล้ว มันก็มีใจนะอยากจะไปช่วยคนใกล้ตัวมากขึ้น แต่ก่อนคนใกล้ตัวเธอไม่สนใจเลย แต่ตอนหลังนี้ก็ไปช่วย น้องสาวน้องสาวป่วยก็ไปเป็นเพื่อนดูแลน้องสาว ลูกของน้องสาวคือหลานเนี่ยสสมาธิสั้น เธอก็ไปช่วยนะ ไป อ สอนเขาไปเป็นเพื่อนเขา ตอนหลังน้าป่วยนะแม่ น้องของแม่เนี่ยป่วย อายุแปดสิบแปด เธอก็ไปดูแลนะให้ความใส่ใจเขาเต็มที่ เธอบอกว่าเนี่ยตอนที่แม่อยู่เนี่ยเธอไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลแม่ แม่ไม่ได้สอนให้เธอรู้จักวิธีการกอดเพราะแม่ก็ไม่เคยกอดเธอเลย พอแม่จากไปเธอก็เสียดายว่าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรดีๆให้กับแม่ ตอนหลังก็ไปทำดีกับน้องสาวของแม่แทนนะกอด น้าสาวนะพูดจาด้วยความอ่อนโยน นะเรียกว่า อะไรที่เธอไม่ได้ทำกับแม่แต่ควรทำเนี่ยเธอก็ไปทำกับน้องสาวของแม่แทนเพราะว่า ทำกับแม่ไม่ได้แล้วแม่ไปแล้ว เธอก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะว่าการไปเป็นจิตอาสาเนี่ย นะมันไม่ได้ทำให้เราเหนื่อย หรือทำให้เรา ทุกข์มากขึ้นเลยนะ อาจจะอาจจะเสียเวลา ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าก็ได้ความสุข ชดเชยเป็นความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการกินการดื่มการเที่ยวแต่เป็นความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี รวมทั้งการฝึกจิตใจให้สงบมั่นคง จิตอาสานี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายโรงพยาบาลนะ ไม่ใช่แค่นพราชธานีอย่างเดียวนะ โรงพยาบาลราชวิถีสถาบันประสาทสถาบันมะเร็ง นะอันนี้ก็เป็นโครงการของมูลนิธิเครือข่ายพุทธิกา อยากจะชักชวนคน ทำบุญ ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่น แต่ว่าก็ ให้รู้จัก กลับมาดูแลใจของตัวด้วย ให้เกิดทั้งประโยชน์ท่านและประโยชน์ตนมันไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าวางใจไม่เป็น ได้แต่ได้ทำแต่ประโยชน์ท่านแต่ว่าประโยชน์ตนไม่ได้รับ แต่ถ้าวางใจเป็นเนี่ยมัน ประโยชน์ทั้งสองประการนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ ใครที่เคว้งคว้างเบื่อเซ็งรู้สึกชีวิตไร้ความหมาย ลองไปทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เช่นไปเป็นจิตอาสาดูนะ ก็จะช่วยทำให้ เราพบความสุขภายใน และทำให้ เดิมทีที่รู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าเนี่ยมันเต็มเปี่ยมขึ้นมา เปี่ยมด้วยความสุขและความหมาย